สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ เทสรถอีกแล้ว วันนี้วันที่ 11 มกรานะครับ เทสรถเจ้าประจำ วีออส Ivory ตัวท็อปครับ ตัวนี้ปี 05 นะครับ สวยครับคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวค่อยๆ test กันไปก่อนนะครับ ดูอัตราเร่งกันก่อน วันนี้เปลี่ยนทำเลทดสอบนะครับ กรุงเทพราชบุรี ไปกลับ 300 กิโลนะครับ ความเร็วเดินทางก็เนี่ยแหละครับ 120 ตลอดเส้นทาง เดี๋ยวเรามาดูที่ว่าเราจะมีระยะพอจะ test ไหม ลองดูนะครับ ความร้อนปกตินะครับ ภาพสั่นหน่อยนะครับ ผมขับมือหนึ่งอีกมือหนึ่งถ่าย ดูจะมีระยะพอให้ขับไหม ลองดู ไปนะครับ 125 127 130 รอบ 3,000 นะครับ ทางมันเต็ม 140 รอบ 3,400 นะครับ 150 รอบ 3,800 160 161 102ขอยกนะครับ เกินอยู่แล้ว รอบ 4,000 เช่นเคยครับ รถปกติ คือทางด่วนมันเด้งนะครับ ต้องขอโทษทีมือสั่นไปหน่อย ครับ สบายครับคันนี้ ตัวนี้ตัวท็อปด้วยสวยครับ เดี๋ยวยังไงคลิปรีวิวตัวรถ เดี๋ยวตอนเช้าเราจะส่งอีกหนึ่งคลิปนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านครับผม สวัสดีครับ